ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ อ่ะ ผมลองเปิดใจมาเล่น eFootball ดูนะครับ ผมงงเว้ยสำหรับเกม FC Mobile กับ eFootball เนี่ยเขานิยมเล่นอันไหนกันมากกว่านะ อันนี้งงจริงๆ ใครรู้บอกผมหน่อยนะครับ อันนี้คืออะไรอะเริ่มเล่นด้วยทีมนี้หรือไม่ อ๋อ มันให้เราเลือกทีมได้เหรอ ลีกอังกฤษจะเอาใครดีวะเนี่ย แมนยูก็ยังไงยังไงอยู่ โอ้โห แล้วทีมไหนเก่งวะ แป๊บหนึ่งคิดก่อน แมนยูมันมีใครบ้างวะ เร็วเอาเรอัลมาดริดดีกว่าเนาะนะครับ เรอัลมาดริดตัวเก่งน่าจะเยอะ มันมีสเปนไหมอ่ะ ลีกสเปนเหรอ อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย บาร์เซโลนา เรอัลมาดริดอยู่ไหนวะ โคตรงงเลยนะเพื่อนๆ ผมลองเปิดใจเล่นดูนะ เฮ้ย ไม่เห็นมีเรอัลมาดริดเลย มาดริด อันนี้เหรอ ใช่หรือ บาร์เซโลนา มันใช่ปะวะ ลาลิก้า โปรตุเกส พรีเมียร์ลีกมัน โอ้โห ไม่รู้จะเลือกใครเลยพรีเมียร์ลีกนะ เอาค่ะเรอัลมาดริดอันไหนวะ มาดริดแชมป์มาติน โอ้เครียดเลยกู บาร์เซโลนาแล้วกัน แก้ไขชื่อทีม อ่ะ มือใหม่แกะกล่องเลยนะเพื่อนๆ I E ฟึบฟึบ อ่ะ ตั้งชื่อนี้ ชื่อทีมย่อเหรอ F K F K อะไรดีวะ หรือว่าจะเอา D L S ดีเอา D L S ดีกว่าเนาะ มันใช้ได้หรือเปล่าวะ ชิบชิบ มือใหม่แกะกล่องเลยเพื่อนๆ ได้เมสซี่เหรอ มีต่อสัญญาด้วย จะซับซ้อนไปไหน อ้าวมาขั้นตอนที่2เซ็นสัญญานักเตะ อันนี้ มาที่ลิสต์นักเตะพิเศษ กูจะท้อไหมเนี่ย <laughs> เพื่อนๆผมจะท้อไหม สำหรับเกมนี้ งง อ๋อมีเปิดตัวด้วย อ่ะดูการเปิดตัวก่อน เล่นไม่เป็นจริงๆนะเว้ย เหมือนผมเคยสมัคร ID ไว้อะแต่มันหายไปแล้วอะ83อ่ะข้ามไปเลยแล้วกัน นักเตะถูกล็อกอยู่ นักเตะที่ไม่ใช่นักเตะมาตรฐาน ไฮไลท์ถูกล็อกโดยอัตโนมัติหากต้องการปลดล็อกนักเตะให้ไปที่ action นักเตะ ปลดล็อก action นักเตะ โอ้โห มีตัวนี้ตัวเดียวที่อยากได้ ล็อกอยู่ ปลดล็อก อย่างนี้เหรอ อยากเข้าเกมแล้วอะ เซ็นสัญญานักเตะ ถ้าคุณเห็นนักเตะที่ต้องการก็เซ็นสัญญาพวกเขาได้เลย โอ้โห งงตึบเลย มันบอกให้กดกลับก็กดกลับอะ ทีมของฉัน มาแผนการเล่น มา ยังไงต่อ ปรับแผนทีมของคุณ ลากนักเตะออกมาใช่ไหม อย่างนี้เหรอ การให้นักเตะไปยืนตำแหน่งเมื่อคุณเซ็นสัญญานักเตะแล้วก็อย่าลืม ใส่พวกเขาเข้าไปในแผนเขาเรียกของคุณนะประมาณนั้นแหละ ไปที่โหมดลับ ฝีมือ กดกลับกดกลับ แล้วไงต่อมาคาเดมี่อีกอ่ะ รับฝีมือคืออะไรวะรับฝีมือ อ่ะไป เลือกระหว่างปุ่มเสมือนกับ จับและกระดกบอล ปุ่มเสมือนจับและกระดกบอลต้องเลือกอันไหนวะเนี่ย แนะนำสำหรับผู้ใช้ครั้งแรกหรือผู้ ที่คุ้นเคยกับการ control เกม จับและกระดกบอล แนะนำสำหรับผู้ที่ชอบการควบคุมตามสัญชาตญาณมากกว่า อ่ะขอปุ่มเสมือนก่อนแล้วกัน คุณเปลี่ยนแปลง ตั้งค่าการเล่นเนาะ โอ้โห มึนตึบเลย อ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะไร้สาระหน่อยนะครับเพื่อนๆ มือใหม่จริงๆนะ มาหาความท้าทายใหม่ๆ โอ้โห สไลด์ กดปุ่มเร่งความเร็ว ยังไงต่อวะ ยังไงต่อ กดปุ่มยิง ยิงปุ่มไหน ปุ่มบน อ้าว ปุ่มบนตึบเลยทีนี้ มีเร่งความเร็วด้วย อะไรวะนะ เข้าแล้วเหรอ โอ้ย สไลด์ฝั่งซ้าย กดปุ่มจ่ายบอล จ่ายบอลปุ่มนี้ ไป กดข้ามไป ยังไงต่อ โอ้ย หัวจะปวด ภาพกราฟิกอะไรมันโอเคอยู่นะ แต่ว่าการยิงมันงงๆเว้ย แบบมันเหมือนยิงยังไงก็เข้าอ่ะ โอ้โห โคตรมือใหม่เลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เร่งความเร็วแล้วกดดัน พร้อม ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ เอาวิ่งมอเลยกู บอลออกนอกกรอบ อ๋อ ต้องอยู่ในกรอบด้วยเหรอ ตายแล้วกู อย่างนี้เหรอ แค่เนี้ย โอ้ตาย กดดันและได้บอลกลับมา พร้อม อย่างเงี้ยเหรอ ลองเปิดใจดูเว้ย โห โคตรซับซ้อน อเล็กซานเดอร์ อาร์โน ยังไงต่อ จบการฝึกซ้อมเฉย คุณยังงงอยู่เลยเนี่ย เป้าหมายไว้ภายหลังแล้วกัน ยังไงต่อ อ้าว ทิ้งไว้กลางทาง ห้ามใช้บัญชีร่วมกับบุคคลภายนอก อ้าว ไม่รู้จะร่วมกับใครไว้อ่ะ รับตำนานทีมชาติได้ที่ร้านค้า โอ้โห ภาษาอังกฤษมาอีกแล้ว แล้วไปไหนต่อ อ้าวกดผิดอีก แล้วผมไปไหนต่อครับเนี่ย แล้วเวลาเขาเล่นออนไลน์เขาเล่นยังไงวะ เหมือนตึบ มันคืออะไรเนี่ย กดอย่างนี้เหรอ แบบนี้เหรอ หมื่นจริงๆนะเนี่ย ยิงลูกโทษสำเร็จ กลับไปเล่น Dream League Soccer ดีกว่า ไม่ไหวว่ะ เปิดการตั้งค่าแบนเนอร์แนะนำหรือไม่ อ่ะ แนะนำก็ได้อ่ะ แล้วกูต้องไปไหนต่อเนี่ย มันคืออะไรวะ แมท ควบคุมอัตโนมัติให้ AI ควบคุมเล่นสบายๆ โห แต่มันเล่นออนไลน์ยังไงวะเนี่ย เล่น AI หมื่นตึบเลยเพื่อนๆ กำลังใช้แผน อ้าว แล้วไงต่อ ทีมมีใครบ้างเนี่ย โอ้ ใครก็ไม่รู้ หมวชิบหาย ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เมสซี่ขึ้นหน้าไปเลยมึง โคตรงง เกม eFootball กับ FC Mobile อันไหนมันน่าเล่นกว่ากันวะเพื่อนๆ มันงงจริงๆนะเว้ย ยังไงต่อ อ่ะ ไป อยากลองเล่นดู โอ้โห มึนตึบ โคตรมึน โอ้โหผมเห็นคนเล่นเกมนี้เยอะมากนะครับ พยายามทำความเข้าใจ ยังไงต่อ อะไรอะ อย่างนี้เหรอ ย่อย่ออ่ะกูกดอะไรกูเนี่ย อ๋อจ่ายทะลุช่อง เล่นความเร็วฟ้าฟ้าฟ้าจ่ายทะลุช่องไปนู่นฟ้าฟ้ามั่วแล้ว ยังไงต่อโอ้โห ใจจะขาด มันเล่นยังไงวะเนี่ย อ่ะเราเปิดบอลทำไงวะ เราเปิดบอลยังไงวะเนี่ย อย่างนี้เหรอ ยิง แบบเนี้ยเหรอ กลับไปเล่นดรีมลีกดีกว่าวะ ภาพกราฟิกโอเคนะ แต่งง แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาเราวิ่งเข้าบอลยังไงเนี่ย ช้า จ่ายบอลยังไงวะ ดักทางบอล จ่ายทะลุช่องอ้าวมัวแล้วกู อ้าวมัวแล้วกูส่งไปอีกคนนึงไปโผล่คนนึง <laughs> โอ้ยใจจะขาด ชึบยังไงต่อ แล้วมันดักบอลยังไงวะ อย่างนี้เหรอ โอ้จ่ายบอลดีนะเนี่ย โอ้โหแล้วกูหักหลบไม่เป็นด้วย ยิงโอ้ยิงตรงไหนวะยิงอันนี้โอ้เข้าเฉย มันเข้าได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเข้าได้ยังไงวะ มันมีอัพค่าพลังอะไรไหม อยากรู้อ่ะ มีต่อสัญญาด้วย ชึบอย่างนี้ปุ๊บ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  อย่างนี้เหรอ ชาร์จ แบบนี้ก็ได้เหรอเข้าเฉย โคตรงง ชึบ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  ไปเร็วๆ
After 26 minutes is number 14.
ใจจะขาด อ่ะไปลุยกันต่อ 3-0 เฉยเลย แล้วเขาเล่นล็อกหลบท่าเขาเล่นกันยังไงวะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ มันมีเล่นท่าอะไรไหมวะ อ๋อ มันอ๋อแป๊บนึง มันสามารถกดเลื่อนจ่ายบอลได้ด้วยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ เออมันจ่ายลูกโด่งได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอางงเลยกูทีนี้ เออดักบอลอย่างนี้ อย่างนี้อ้าว โอ้ skill มันแรงเยอะจังวะ ชึบอย่างนี้ ฟึบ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 เลี้ยงมาอย่างนี้ ซัด โป้งไม่เข้ากรอบ ใจจะขาด ยังไงต่อ ยังไงต่อ ชึบ แล้วกูแย่งบอลยังไงวะเนี่ยชึบได้บอลอย่างนี้ฟึบฟึบ เปิดบอลแบบนี้จ่ายบอลแบบนี้ฟึบฟึบ ไปเร่งความเร็วฟึบฟึบ ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบแบบดิจิตอล
Two added minutes has been indicated.
ซัดแบบนี้เอ้า เข้าเฉย ฟิลการยิงมันดีนะ
The goal scorer for Barcelona,
อ่ะยังไงต่อ
number 10.
อ้าวไม่ได้บอลอีกอ้าว ใจจะขาด โอ้โหโคตรงง เอาไปต่อ แล้ว FC Mobile มันเล่นแบบนี้ไหม FC Mobile กับ eFootball อันไหนเล่นง่ายกว่ากันเพื่อนๆ เอาไงต่อวะเนี่ย จ่ายไปที่ช่องแบบนี้ ยิง โอ้เข้า แบบนี้ก็ได้ โอ้โห ฟิลการยิงแบบดีมากนะครับ
The goal scorer for Barcelona after 50 minutes is
ชึบ
number 10,
ยังไงต่อ อย่างนี้ ภาพกราฟิกสวยดีนะ แต่งง แบบนี้ฟึบเร่งความเร็ว ความเร็วต้องกดเร่งเอง ล็อกหลบแบบดิจิตอล ไปทะลุช่อง ยิงอะไรของกูวะเนี่ย งง งง กดเปลี่ยนตัวยังไงก็ไม่รู้ ไป ได้บอลแล้ว ล็อกหลบแบบดิจิตอล ล็อกหลบแบบดิจิตอล ไปเลยครับ ไปปุ๊บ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  ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย ยิง โอ้ตาย อย่างจะบ้าตาย
The goal scorer for
ไปดูกันต่ออย่าไปท้อ
After 63 minutes is number 14.
แย่งบอลยังไงรู้ไปแล้วกูปุ๊บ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 ไม่รู้มันหลบยังไงปุ๊บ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 ยิง ไม่ตรงกรอบ
Lionel Messi.
ยังไงต่อมา ไอ้ช้าจัง ชึบ ได้บอลแล้วส่ง แรงๆ ยังไงต่อส่งมานี่ ชึบ อะไรนะวันนี้คุณยังไม่ได้เปิดลูกริมเส้นเหรอ ตอนนี้เอาตัวให้รอดก่อนตอนนี้ งงงงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ตอนเนี้ย ไป ไป จ่ายทะลุช่อง โอ้โห อย่างสวย ยังไงต่อ ยิง ยิงไปไหน การต่อบอลก็ดูสวยดีนะ ชึบ ยังไงต่อ วิ่งหาบอลให้หน่อย โอ้โห มันกดเข้ายังบอลยังไงวะ อ้าวกูไปส่งอะไรกูเนี่ย ชึบ อ้าววิ่งมั่วเลยกูทีนี้ ปึ๊บ อ้าววิ่งเลยบอล มันกดแย่งบอลยังไงวะ อ๋ออันนี้เสียบ ดักบอลได้ไป ไป ไป ไปแบบดิจิตอล อียะ โอ้โห เหมือนจะดีนะ มันเหมือนจะดีนะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิม ใจจะขาด
The goal scorer for Barcelona
อ่ะไปกันต่อ 7-0 เฉยเลย
after 89 minutes is
ยังไม่หมดเวลาอีก แย่งบอลยังไงวะ
number 15,
อย่างนี้ปุ๊บ
Son Heung-min.
ไป อ้าว
Son Heung-min.
ทดเวลา4 นาที ตัดบอลได้
Son Heung-min.
ซอนฮึงมิน ให้เมสซี่
Substitution. 4 added minutes has been indicated.
เมส ซี่ ยิงไกลไม่เข้านะครับ ภาพกราฟิกอะไรโอเคเลยนะ
Substitution in progress.
โอ้โห ถ้าดรีมลีกนะ กราฟิกแบบนี้บอกเลยว่าเล่นโคตรมันนะครับ โอ้โห ไม่น่าจะไหวนะ งงชิบหาย โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละนะครับ ผมดูทรงแล้วผมน่าจะไปต่อไม่ได้นะ ผมงงมากเลย อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ
Please be made aware that
อ่ะ คลิปต่อไปเผลอๆจะโหลด FC Mobile มาลองเล่นดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นง่ายหรือเปล่านะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ